ประชาชนชาวตราดนะคะก็สนใจที่จะสมัครเป็นผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะหลังจากที่มีการเปิดรับเพื่อทำการขึ้นบัญชีสำรองเป็นตัวแทนค่ะ โดยตามที่จังหวัดตราดโดยที่ทำการปกครองจังหวัดร่วมกับสำนักงานคลังจังหวัดตราดเปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปที่ประสงค์จะจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อขึ้นบัญชีสำรองเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดตราดจำนวน100รายนะคะก็เปิดรับสมัครกันตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 21 เมษายนนี้ค่ะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะ โดยวันแรกของการเปิดรับสมัครก็คือวันที่ 19 เมษายนท่านผู้ชมคะประชาชนชาวตราดรวมถึงผู้ที่สนใจนะคะก็ทยอยกันมายื่นคำร้องค่ะโดยกระบวนการดำเนินการก็คือการรับแบบคำร้องนะแล้วก็ไปรับบัตรคิวพร้อมทั้งกรอกหลักฐานตรวจสอบหลักฐานให้เรียบร้อยนะคะ โดยเขาจะเปิดรับสมัครกันที่บริเวณศาลา 100 ปีตราดรำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราดค่ะ โดยทางนี้ผู้ที่สนใจนะคะก็ยังสามารถยื่นคำร้องเพื่อขึ้นบัญชีสำรองเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดตราดได้เลยนะคะแต่ทีนี้ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะท่านผู้ชมก็คือจะต้องมีสัญชาติไทยนะคะแล้วก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามทะเบียนราษฎร์อยู่ในจังหวัดตราดไม่น้อยกว่า 6 เดือน อายุไม่น้อยกว่า 20 ปีบริบูรณ์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสามารถจำหน่ายสลากได้ด้วยตนเอง รับสลากเพียงโควต้าเดียวไม่ซ้ำซ้อนกับสมาชิกของตัวแทนจำหน่ายประเภทสมาคมมูลนิธิองค์กร ไม่เป็นข้าราชการพนักงานราชการหรือลูกจ้างของราชการของส่วนราชการหรือส่วนท้องถิ่นหรือรัฐวิสาหกิจนะคะ ผู้มีความประสงค์จะจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสามารถยื่นคำร้องด้วยตัวเองนะคะพร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงพร้อมสำเนาทะเบียนบ้านฉบับจริงพร้อมสำเนาหนังสือรับรองแพทย์กรณีอายุเกิน 70 ปีจำนวน 1 ฉบับ และภายหลังการเปิดรับสมัครค่ะก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เข้ารับการสุ่มจับฉลากนะคะในวันศุกร์ที่ 28 เมษายนค่ะ